สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตริย์ปีกุนค่ะ และนี่คือดวงประจำเดือน ตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ถ้าหากมีเสียงรบกวนเข้าคือตอนนี้อาจารย์เปิดหน้าต่างอยู่ลืมปิด ก็ช่างมันเถอะนะคะ อัดคลิปไปแล้ว ขี้เกียจจะเริ่มใหม่เนาะอ่ะสมาธิมันกำลังมา เริ่มที่ดวงการงาน อืม คือคือตัวคุณเองรู้รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่นะ อ่ะ <laughs> แต่มันต้องวัดกันหน่อยแล้วค่ะเดือนนี้ว่าคุณเก่งจริงหรือเปล่า อ่า รู้แจ้งเห็นจริงจริงหรือเปล่า อืม นะ วัดกันสักหน่อยเดือนนี้ว่า ฝีมือและศักยภาพในตัวคุณนั้นเหลือเฟือจริงหรือไม่ อืม มีโจทย์ยากๆเข้ามาเพียบเลยค่ะ งานใหม่อย่าเพิ่งเริ่มนะคะ อย่างานใหม่อย่าเพิ่งเริ่ม เอาเป็นเดือนต่อไปก่อนนะคะ แก้เคล็ดไปเลยนะ อ่า ส่วนงานที่ทำอยู่นี้ ถ้าหากคุณสามารถที่จะแก้ไข สภาพงานที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ได้ดีขึ้นได้เนี่ย ทีนี้มันก็จะพุ่งเลย มันก็จะพุ่งเลย นะขอให้เป็นอย่างอย่างหลังใช่ไหมอ่า ขอให้เป็นอย่างหลัง ขอให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคขวากน้ำ ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าคุณในเรื่องของการงานในเดือนนี้ให้ได้ค่ะ แต่ดูท่าคุณจะทำได้ อืม โอเค มีเครียดนิดนึงนะ มันก็ต้องธรรมดาเนาะ เพราะว่าปัญหารุม เรื่องงานนะปัญหารุมมาก แต่พอถ้าคุณทำได้ปุ๊บผ่านไปแล้วปุ๊บเนี่ย พอไปถึงช่วงช่วงอ่าปลายเดือนเนี่ย คุณจะรู้แล้วว่าคุณจะสอบผ่าน อืม ทีนี้ก็พุ่งเลยนะ พุ่งเลย พอ พอ พอเดือนต่อไปถ้าคุณอยากจะทำงาน อยากจะมีงานใหม่ อยากจะมีโปรเจกต์ใหม่ อยากจะเอาสินค้าเข้าใหม่ก็เออ นั้นค่อยเริ่มนะคะ ต่อไปเรื่องของการเงินเดือนนี้ อ่า คุณจะต้อง อ่า วางแผนเรื่องการเงินดีๆ ทำบัญชีเรื่องการเงินดีๆนะคะ เดือนนี้ไม่ ไม่ ไม่ มันไม่เสมอตัว แต่ว่ามันได้ขึ้น ขึ้นมาจากเดิมอะ แต่ขึ้นตรงนี้มันไม่เยอะ มันไม่เยอะมากถึงขั้นที่ว่าคุณจะต้องแบบ เนาะๆ อะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่ แต่ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ อยู่ที่ว่าคุณจะ อ่า แบ่งรับแบ่งสู้ยังไงมากกว่าในเดือนนี้นะคะ อืม <laughs> เรื่องเงินผ่านไหมผ่านนะคะ ให้ผ่านก็แล้วกันเนาะ เพราะตัวคุณเป็น นะคะคุณเป็นราชาดาบคนเก่งแคล่วคล่องว่องไวเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง เพราะฉะนั้นเรื่องเงินคุณก็น่าจะผ่านได้นะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพค่ะเดือนนี้อันเนี้ยจะไม่ผ่านตรงเนี้ย เรื่องสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะระมัดระวังด้วยนะคะเรื่องของนอนไม่หลับเครียดความดันโลหิตสูงอ่อนเพลียพักผ่อนน้อย ทีนี้เราจะต้องทำยังไงให้สุขภาพเราดีล่ะคุณรู้ได้ใช่ไหมไม่ต้องอธิบายมากใช่ไหมคะนะอ่ะก็ผ่านไปละสุขภาพ ต่อไปเรื่องของ อ่ะความรักใช่ไหมความรักคนโสดในเดือนนี้ อืม เปิดกิจการใหม่หางานใหม่เริ่มงานใหม่ถามว่าดีไหมเดือนนี้ไม่ดีอ่ะ คนโสดคนจะอยู่ต่อ นะคะอยู่อยู่โสดต่อไปก่อนนะคะเดือนนี้นะมันมันเป็นการเริ่มที่ไม่ดี ก็เลยอยากให้อยู่โสดต่อไปก่อน นะคะเพราะอาจจะ อยู่ๆเขาไปอาจจะพลัดพรากไปอยู่ไกลกันอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่คนละต่างจังหวัดไปอยู่คนละประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ มันคิดถึงกันน่ะมันโหยหามันว้าเหวอะนะ เพราะฉะนั้นคนโสดก็โสดต่อไปก่อนแล้วก็ข้ามเดือนไปก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะเริ่มโปรเจกต์ใหม่เริ่มงานใหม่นะไปสัมมนาก็อาจมีโอกาสได้พบเจอคู่นะคะส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ วางแผนอนาคตร่วมกันเกริ่นกันไว้ก่อนพูดกันไว้ก่อนคุยกันเอาไว้เพื่อสร้างความมั่นคงทางจิตใจให้กับคู่ของเราด้วยซึ่งแผนงานนี้อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ คุยกันไว้ก่อน นะคะหรือไม่ก็คือ แสดง แสดงความรักต่อกันเทคแคร์เอาใจใส่ แฟนทุกวัน เหมือนกับที่รักกันใหม่ๆค่ะ อ่ามันก็จะ ความสัมพันธ์ที่อ่า เคยชินกันแล้วก็จะกลับมาฟูอีกครั้งหนึ่งนะคะนะ บทสรุปในหน้าไพ่นี้มีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายที่เข้ามาแต่ก็อย่างว่านะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่กับเราไม่นานทั้งดีทั้งร้ายนะอยู่กับเราไม่นานอยู่ที่ว่าเราจะ เขาเรียกว่าอะไรมี มีเซนส์ในการใช้ชีวิตมีประสบการณ์การใช้ชีวิตอย่างไร มากกว่าที่สำคัญที่สุดต้องยึดหลักศีลห้านะคะจะได้ ไม่มีสิ่งเลวร้ายใดเข้ามากล้ำกลายในชีวิตของเราได้นะคะระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะเดือนนี้คุณเจอเรื่องหนักๆเยอะนะแต่ด้วยความที่ว่าคุณน่ะ พอตัวละพอตัวละก็เลยผ่านพ้นได้ นะผ่านพ้นได้แต่มันก็ต้องโชว์ศักยภาพตัวเองออกมาหน่อยนึง ว่าเราเก่งจริงนะ มิได้ล้อเล่น อืม ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้จริงๆ นี่คือดวงประจำเดือนเองนะคะ อย่าเคร่งเครียด ใช้ชีวิตตามปกติ แต่สิ่งที่เข้ามากระทบ ดวงของเรานั้นเราเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาได้ นะคะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะ ก็ขอทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ